ข่าวสารสำคัญในเดือนที่แล้ว มีพิธีเปิดคริสตจักรจองจูเหนือ และพิธีเปิดคริสตจักรปักเนอร์ในมองโกเลียค่ะ ข่าวสารพันธกิจของ Life Word Mission ประจำเดือนนี้คือ การฝึกอบรมผู้นำเยาวชนทั่วประเทศค่ะ เมื่อสายลมหนาวพัดมาในเดือนพฤศจิกายน และค่ายฤดูหนาวของเยาวชนกำลังจะมาถึง บรรดาพี่น้องหญิงชายผู้นำเยาวชนจากทั่วประเทศได้มารวมตัวกันณค่ายกาลิลี เมืองกรุงจูค่ะ เพื่อมาเข้าร่วมการอบรมผู้นำเยาวชนทั่วประเทศ การอบรมนี้ได้จัดขึ้นหนึ่งวันณวันที่สองพฤศจิกายน ณ หอประชุมใหญ่ชั้นสอง โดยมีอาจารย์ชเวอูยอง เป็นผู้ถ่ายทอดพระวจนะของพระเจ้าค่ะ ภายหลังการแบ่งปันพระวจนะได้มีช่วงเวลานำเสนอกรณีตัวอย่างที่เป็นประโยชน์จากการคบหาสามัคคีในกลุ่มเยาวชนตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา เพื่อแลกเปลี่ยนแนวทางการทำงาน รับฟังประสบการณ์จริง และนำไปปรับใช้ในการดูแลเยาวชนในแต่ละพื้นที่ค่ะ
ในระหว่างการทำหน้าที่ผู้นำแม้จะมีเรื่องยากลำบากแต่ก็ได้รับการหนุนใจ และยังได้เรียนรู้ถึงสติปัญญาและพระคุณที่จะช่วยให้ฉันดูแลพี่น้องได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เมื่อสิ้นสุดปีเก่าและก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ผมจึงอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อขอให้ช่วยว่าผมควรเตรียมตัวและตั้งใจอย่างไรในปีหน้าครับ
ผมได้รับกำลังใจแม้ในเวลาที่ยากลำบาก และได้เรียนรู้ถึงสติปัญญาและพระคุณของพระเจ้ามากขึ้น ผมดีใจที่ได้ร่วมสามัคคีธรรมกับผู้นำเยาวชนจากทั่วประเทศ ผมได้รับประสบการณ์และข้อคิดมากมายครับ
หลังจากรับประทานอาหารกลางวัน ได้มีการชี้แจงและกำหนดแนวทางปฏิบัติงานของแต่ละฝ่าย เพื่อใช้สำหรับการรับใช้ในค่ายฤดูหนาวของเยาวชนค่ะ และในเวลาเดียวกันนั้น บรรดาพี่น้องชายหญิงที่เป็นผู้นำคริสตจักร แต่ไม่ได้เข้าร่วมการรับใช้ตามฝ่ายต่างๆ ได้แยกตัวออกมาเป็นกลุ่ม เพื่อมีช่วงเวลาตอบคำถามเกี่ยวกับการรับใช้ของผู้นำคริสตจักร และรับฟังพระวจนะค่ะ ผ่านช่วงเวลาแห่งการรับฟังพระวจนะร่วมกัน และการสามัคคีธรรมทำให้ได้เรียนรู้ท่าทีและบทบาทหน้าที่ของผู้นำ ได้ใช้เวลาเตรียมความพร้อมสำหรับค่ายฤดูหนาวของเยาวชนและนักศึกษามหาวิทยาลัยค่ะ ขอร่วมการอธิษฐานเพื่อค่ายฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า และเพื่อให้บรรดาผู้นำเยาวชนได้เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงใช้ได้อย่างทรงคุณค่าในปีหน้าด้วยค่ะ
ขอให้เราดำเนินไปด้วยความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า และร่วมรับใช้ไปจนถึงวันที่พระองค์เสด็จกลับมา รักนะครับ
ขอให้เราเป็นหนึ่งเดียวและรักกันมากขึ้น รักนะคะ
ผมรักองค์พระผู้เป็นเจ้ามากนะครับ ข่าวสารภารกิจระดับโลกของ Life Word Mission ประจำเดือนนี้คือ ภารกิจในเอกวาดอร์และโบลิเวียค่ะ ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า สัมมนาฤดูใบไม้ผลิที่ประเทศโบลิเวีย ได้มีการแบ่งเขตการจัดประชุมใหม่ เริ่มจากเขตตะวันตก โดยมีคริสตจักรลาปาส คริสตจักรเอลอาลโต และคริสตจักรโอรูโรค่ะ ซึ่งได้มารวมตัวกันที่คริสตจักรเอลอาลโตค่ะ มีการสัมมนาสำหรับผู้ใหญ่ระดับประถมและมัธยม รวมถึงการสัมมนาภาษาชนพื้นเมืองด้วยค่ะ และในเขตภาคกลาง ได้มีการรวมตัวของผู้เชื่ออย่างทรงคุณค่า ณ คริสตจักรโกชาบัมบาค่ะ โดยเน้นกลุ่มผู้ใหญ่และระดับประถมศึกษา ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงนำและดูแลทุกกำหนดการค่ะ และในเขตตะวันออก จัดขึ้นที่เมืองซานตาครูซ โดยมีทีมพันธกิจจากคริสตจักรชุงจู เข้าร่วมการเยี่ยมเยียน การประกาศข่าวประเสริฐ และดูแลดวงวิญญาณที่มาเป็นครั้งแรกค่ะ การสัมมนาครั้งนี้เป็นช่วงเวลาอันทรงคุณค่า มีดวงวิญญาณประมาณ สองร้อยแปดสิบ คนเข้าร่วมเป็นครั้งแรก และได้รับความมั่นใจในความรอด ขอความสนใจและคำอธิษฐานจากทุกท่าน เพื่อให้ประวัติศาสตร์แห่งการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า ในประเทศโบลิเวีย ดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ วันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ทีมพันธกิจจากการประชุมส่วนกลางกรุงโซล ได้เดินทางไปยังประเทศเอกวาดอร์ และในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ณ คริสตจักรดาอูเล ได้มีการจัดอบรมผู้ประกาศข่าวประเสริฐ โดยมีผู้ประกาศจากทั่วประเทศมารวมตัวกัน เพื่อแบ่งปันพระวจนะ และร่วมใจเตรียมพร้อมสำหรับค่ายการอบรมที่จะดำเนินต่อเนื่องขึ้น และในวันถัดมาได้เริ่มต้นการสัมมนาฤดูร้อนเอกวาดอร์ปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะจากเขตอเมซอน มีรถบัสถึง สิบสาม คัน และมีผู้เข้าร่วมมากกว่า สามพันสี่ร้อย คน เดินทางมาเป็นระยะทางไกล สมาชิกคริสตจักรจากมาคัสและปูโย ต้องเริ่มต้นการเดินทางด้วยการนั่งเรือออกมาก่อน หรือบางคนต้องเดินเท้าเป็นเวลาถึง สาม วัน แล้วจึงต่อรถบัส เป็นการเดินทางที่ไม่ง่ายเลยค่ะ อย่างไรก็ตาม พวกเขาทุกคนได้มารวมตัวกันด้วยหัวใจเดียว คือความมุ่งมั่นต่อพระวจนะ ยังมีชนเผ่าบางกลุ่มที่ใช้เพียงภาษาท้องถิ่นของตัวเอง ทำให้การถ่ายทอดพระวจนะยังมีความยากลำบากอยู่บ้าง และแม้ผู้เข้าร่วมจะมาจากต่างภูมิภาค และสภาพแวดล้อมทางภาษาที่ต่างกัน แต่พวกเราทุกคนได้เป็นหนึ่งเดียวกันในพระกิตติคุณของพระเจ้าค่ะ ขอความกรุณาร่วมกันอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ดวงวิญญาณของชาวเอกวาดอร์อีกมากมาย ได้ก้าวออกมาเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ ข่าวสารพันธกิจในประเทศไทย สัมมนาเชียงใหม่ค่ะ ขอขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงนำพวกเราทุกคนให้มารวมกันในช่วงเวลาอันมีพระพรและอบอุ่นเช่นนี้ แม้อากาศที่เชียงใหม่จะเริ่มเย็นลง แต่หัวใจของพวกเรากลับอบอุ่นด้วยความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า การสัมมนาคริสตจักรเชียงใหม่ได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า ได้เป็นช่วงเวลาพิเศษที่พี่น้องทุกคนได้ร่วมกันนมัสการและรับพระพรจากพระวจนะ การสัมมนาครั้งนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์คิมซึงเจและอาจารย์อีจงซอง ที่ได้ร่วมกันประกาศพระวจนะของพระเจ้าอย่างชัดเจน ลึกซึ้ง และเปี่ยมไปด้วยการนำของพระวิญญาณ ทำให้พี่น้องทุกคนได้รับการเสริมกำลังและการเปิดตาเปิดใจ และการเตือนสติให้กลับมาดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความรัก และความเป็นหนึ่งเดียวในพระคริสต์ พี่น้องทุกคนได้มีโอกาสเรียนรู้พระวจนะ อธิษฐานร่วมกัน และแบ่งปันประสบการณ์แห่งความเชื่อ ซึ่งเป็นการเสริมสร้างจิตใจให้ความเชื่อแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ ในระหว่างการสัมมนา เราได้ร่วมร้องเพลงสรรเสริญ ด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน และหลายท่านยังได้รับการปรึกษา การหนุนใจ และคำแนะนำจากอาจารย์ทั้งสองท่านอย่างใกล้ชิด ขอให้พี่น้องทุกคนร่วมกันอธิษฐานเผื่อคริสตจักรเชียงใหม่ เพื่อให้เติบโตแข็งแรง และเป็นแสงสว่างของพระเจ้าแก่ผู้คนในจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปค่ะ กำหนดการสำคัญในเดือนหน้า การประกาศข่าวประเสริฐในทวีปเอเชีย ฟิลิปปินส์มะนิลา อิโลอีโล เอสปันโยลา อาปาริส เลเต ตันซา คาติเยโฮส ไคลาวาย อังคัส ซานตาครูซ ตอนโด และการประกาศข่าวประเสริฐที่ประเทศญี่ปุ่น โตเกียวค่ะ ญี่ปุ่นโอซาก้า อินเดีย เนปาล อิทาฮารี พม่าย่างกุ้ง พม่าลาบุตตา ฮ่องกงค่ะ และออสเตรเลีย ซิดนีย์ค่ะ การประกาศข่าวประเสริฐในทวีปยุโรป สเปนมาดริดค่ะ การประกาศข่าวประเสริฐในทวีปอเมริกา การประชุมข่าวประเสริฐในอเมริกา กวม อเมริกา ฮาวาย บราซิล โซโรคาบาค่ะ ขอส่งต่อความรักของพระเจ้าไปถึงทุกคนค่ะ